กระสุนก่อนกระสุน เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับเราอยู่กันในโหมดเก่าในตำนานแล้วครับผมนั่นก็คือโหมดไดโนเสาร์นั่นเอง เผอิญเข้ามาเจอคนเล่นโหมดไดโนเสาร์พอดีเลยก็เลยจัดเลยนะครับผมเนาะซึ่งนานๆทีจะมีคนเล่นไดโนเสาร์นะครับไม่ใช่จะมีกันง่ายๆนะไดโนเสาร์เนี่ย ไม่ใช่จะเล่นกันง่ายๆนะครับคือแบบ นานมากกว่าจะเล่นกันนะ ได้โอกาสพอดีไงอัดคลิปเลยครับผม เรียบร้อย โอ้ย เรียบร้อย headshot ไปเด้ หัวแตกไปเลยหัวแตกไปเลย โหมดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโหมดครับที่แบบตำนานมากๆแล้วก็เก่ามากแบบผม headshot ป่ะ ตำนานจริงๆนะนี่คือตำนานที่ยังมีลมหายใจนะครับ <laughs> กับโหมดไดโนเสาร์ของเรานะครับผมซึ่งเมื่อก่อนจะมีหลายด่านมากครับในปัจจุบันเหลือด่านเดียวนะครับในอนาคตจะมีอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อาจจะเอาออกไป ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับคนไม่ค่อยเล่นกัน นานๆทีจะเล่นนะ เฮ้ย พึ่งเด้ ยิงไม่ตายอยู่แล้วนะตัวบอสอะ เมื่อก่อนจะมี ถ้าใครทันเล่นเอ้ยไอ้เหี้ยแตกกู สมัยก่อนนะครับถ้าใครทันเล่นไดโนเสาร์ช่วงยุคแรกๆอ่ะมันจะมี ตัวแรอยู่นะ ก็คือตัวพ่นพิษที่มันสามารถปล่อยระเบิดไข่ได้อ่ะ ถ้าใครทันนะโอ้โหคือแบบมันเท่มากนะครับตัวพิษที่ปล่อยระเบิดไข่อะครับผมเนาะปล่อยระเบิดไข่แต่ว่าสมัยนั้นจะเป็นแบบ cash นะ เป็นแบบ cash ต้องใช้ cash ซื้อเอา แล้วก็จะมีตัวสีน้ำตาลอีกตัวหนึ่งนะครับอันนั้นเก่ามากอันนั้น จำไม่ได้ว่าเมื่อก่อนมีขายไหมแต่เท่าที่ผมจำได้เนี่ยมันจะได้ตอนเราเลื่อนยศนะ ระเบิดไป โอ้ย เรียบร้อยไดโนเสาร์ยังไงก็ต้องลูกซองครับถ้าไดโนเสาร์นี่ลูกซองนี่แบบ ทำ damage กับไดโนเสาร์ได้แบบดีเยี่ยมเลยนะยอดยอดยอด แล้วก็เมื่อก่อนตัว ไดโนเสาร์ตัวระเบิดเนี้ย ค่อนข้างที่จะ หายากหน่อย น้อยคนจะมีสำหรับสมัยก่อนนะครับ แต่ว่ายุคสมัยนี้ก็ไดโนเสาร์ถูกปรับใหม่เนาะมีให้เราเล่นทั้งหมด3ตัวเลยนะครับ อุ้ยเกือบตาย มีให้เล่น3ตัวเลยเนาะก็คือตัวธรรมดาที่เป็นพื้นฐานตัวสีแดงเนาะแล้วก็ตัวพิษ แต่ว่าตัวพิษนี่จะถูกปรับนะจะไม่ใช่ตัวพิษที่สร้างระเบิดไข่ได้แล้วก็ตัวระเบิดส่วนตัวสีน้ำตาลนี่ไม่มีแล้วเสียดายมาก เหมือนล้ำลึกความหลังเลยนะครับของยุคสมัยก่อนนะครับโอ้ โคตรมันสมัยก่อนนี่ก็เล่นไดโนเสาร์กันนะคือแบบเล่นวางระเบิดเล่น deathmatch แล้วแบบมันเบื่อเขาก็จะเล่นไดโนเสาร์กัน คลายเครียดไง ร้อยตายไปค่อยๆยิงค่อยๆยิง <laughs> ยิงเร็วแต่ยิงไม่โดนก็เท่านั้น บอสเฮ้ย ผมไม่เฮ้ยยิงตายิงตายิงตา ตาบอดไปสิไม่รู้ว่าฝั่งนี้มัน ยังวิ่งได้ไหม เหมือนจะวิ่งได้อยู่นะฝั่งเนี้ย อ่ะสลับนะครับจากตำรวจเป็นไดโนเสาร์นะครับผมมา แน่นอนแหละตัวที่ผมเล่นก็หนีพ้นเล่นตัวพื้นฐานเนาะตัวสีแดงเนี่ย เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะ เมื่อมันเหมือนมีดคู่อ่ะตัวเนี้ยคือเล็งหัวแล้วก็ตบเอาอย่างเงี้ย มันจะฆ่าง่ายกว่าส่วนตัวไม่ค่อยชอบเล่นตัวพิษนะ โอ้ยไอ้ที่โห ไม่ headshot ได้ตัวเดียวได้ตัวเดียวเฮ้ยอย่าให้มันวิ่งผ่านได้นะเว้ย ไปลุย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  เฮ้ยไอ้เหี้ยหัวแตก ไปลุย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  ไปโดนหัววะ ถ้าจะเล็งให้โดนหัวต้องแบบเล็งแบบช่วงบนๆหน่อย เล็งยากตัวเรามันสูงไง ต้องพยายามเล็งโดนหัว โอ้โหสองมิโอ้โห โอ้ยไม่โดนหัว ลุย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  ลุยลุยครับ จัดไปอีหนู ต้องพยายามเล็งหัว อ่ะตายนี่เลือดน้อย อุ้ยมีคนผ่านแล้วคนหนึ่ง อุ้ย โอ้เล็งหัวยากว่ะ เล็งยากเล็งยากเล็งยาก มันเยอะด้วยไม่ใช่หรอกมันเยอะมันเยอะเยอะ หัวไม่ได้ก็ตัวไปเนาะ ไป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  ไม่มีมันเดินช้าว่ะ ถ้าเป็นก่อนที่มันจะปรับอะ ไดโนเสาร์นี่เดินเร็วนะ เออโดนหัวสักทีนะ ถ้าเราเล็งหัวนะ2 ทีน่าจะแตกเลย อุ้ย หัวแตกไป อารมณ์เหมือนเราเล่นมีคู่อะ โอ้โดนระเบิด อ่ะเราเปลี่ยนมาเล่นตัวไดโนเสาร์ตัวสีฟ้าบ้างนะครับ ตัวนี้ก็คลิกขวาก็ปล่อยพ่นพิษก็อารมณ์เหมือนเราเล่น snipe นั่นแหละครับ damage ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ถ้าเล็งโดนหัวก็แตกนะแต่ ดูทรงก็เล็งยากนะ กระสุนนัดเดียวเลย ตัวเราหัวมันใหญ่นะ ยากเออโดนสักที โดน เลือดน้อย คลิกซ้ายเป็นกัดนะครับผม ไม่ใช่ระยะใกล้ อันนี้ยิงๆไปเถอะ มันไม่จำกัดนะ เรียบร้อย ยิงไปเรื่อยๆครับ อุ๊ยโดน ยิงข่าวเหรอ โอ้ผ่านแล้ว น้ำเงินวิ่งผ่านตัวหนึ่ง โอ้โห โดนซอมบี้ Slayer อุ้ย ตัวระเบิดที่ผมเล่นไม่เป็นนะ เรียบร้อยโดนกัดไป เรียบร้อยโดนลุมต้องลุมต้องลุม โดนไหมโดนไหม ได้ไหมมีใครผ่านไหมเพื่อนมีใครผ่านไหมเป็นตัวแม่มึงต้องคำรามบ่อยๆสินะใครเล่นเป็นตัวแม่ต้องคำรามบ่อยๆนะครับถามว่าคำรามทำไมเวลาคำรามเนี่ยศัตรูที่อยู่ในรัศมีของเราอะเท่าไหร่ไม่รู้นะ มันจะเป็นการทำ damage แล้วก็เป็นการ mark ตัวศัตรูแล้วทำให้แบบ ลูกน้องเราที่ไม่ได้เป็นตัวแม่ที่เป็นลูกๆอะไรพวกนี้แหละก็จะเห็นเป้าแดงๆว่าเฮ้ยศัตรูอยู่ในระยะประมาณไหนตอนนี้ไปถึงไหนแล้วอย่างเงี้ย มาต่อกันเลยครับผม เล่นกันไปยาวไป อาจจะไม่ยาวขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็จะเล่นมันนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม น่าจะสัก2ตา3ตาแหละเล่นไปแล้วตาหนึ่งนี่ตาที่2เนาะ ขอยิงตาหน่อย ไปฝั่งหนึ่งไหมเพื่อนไปฝั่งหนึ่งไหม ฝั่งนี้เดี๋ยวยื้อให้ headshot ไป โอเคไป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  เรียบร้อย คือด่านเนี้ยมันยังมีจุดไม่รู้ว่าเขาแก้บั๊กหรือยังแต่เท่าที่วิ่งอ่ะเหมือนจะยังไม่แก้บั๊กนะครับมันเป็นจุดที่ ทีมน้ำเงินน่ะจะสามารถวิ่งผ่านได้เลยโดยที่จะไม่โดนตัวแม่เนี่ยเหยียบตายนะครับผม นี่แหละอุ้ยเอ้าไอ้หัวแตก เติมเลือด เติมเลือดต่อหน้าไดโนเสาร์เลยนะ โอ้ เหยียบไม่โดนครับ <laughs> GM ก็ยังไม่แก้บั๊กว่ะเฮ้ย ยังไม่แก้อีกเหรอ ถ้าไม่แก้อย่างเงี้ย ฝั่งไดโนเสาร์เสียเปรียบมาก โอ้มีคนพิมพ์มาบอกว่าอยากเป็นตัวเล็กว่ะ ตัวแม่เนาะ ตัวแม่น่าจะเพิ่มความสามารถสักหน่อยเนาะให้มันทำอะไรได้เยอะกว่านี้หน่อยนึง <laughs> ไป ลูกซองเนี่ย บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ แจ๋วมากนะสำหรับโหมดไดโนเสาร์นะครับ ไม่แก้บั๊กก็วิ่งรัวๆครับ <laughs> อะไรอีหนู เอาละไป ระเบิดไป ตายไป ลูกซองโกง ก็ไม่ต้องกลัวครับเขาผ่านฉลุยครับ โอ้ยใครโดนเหยียบตายวะนะ อยากให้มีด่านใหม่บ้างจังเลยด่านไดโนเสาร์อะ <laughs> มีโหมดเนื้อเรื่องไหมไดโนเสาร์อะ <laughs> ที่จริงไดโนเสาร์นี่มันต่อยอดได้นะ เล่นเป็นแบบสงครามก็ได้สงครามระหว่าง ไดโนเสาร์กับ คนอย่างเงี้ยเนาะตีกันเนี่ย มันทำเป็นแบบโหมดอื่นแตกแขนงไปได้นะสำหรับไดโนเสาร์ว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเป็นโหมดอย่างนี้ก็ได้แต่โหมดอย่างนี้ก็สนุกแต่พูดถึงอะมันสามารถแตกแขนงไปยังแนวอื่นได้อยู่นะ มันแตกแขนงไปได้นะ ไม่โดนเลย หมด ยิงเร็วก็จริงอะแต่ยิงไม่โดนเพื่อน เติมแล้วก่อน รอเรายังไม่วิ่งเรารอยิง โอ้โห กระโดดทำให้ผมยิงยากมาก อะไรตาบอดไปสิ ไปผ่าน วิ่งไปยาวไปเพื่อนเลย1 นาทีเร็วเร็วเร็วรีบทำแต้มเร็ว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  แตกไป ตัวเล็กนี่บางนะบางมากเลยสาวตัวเล็กบางมาก เฮดช็อตไป โคโกงมากลูกซอง เมื่อก่อนลูกซองก็โกงอยู่แล้วนะ ยิ่งเป็นซอมบี้ Slayer เนี่ยยิ่งโกงเลย ตายเอาตายเอา โอ้โห เสียงมันแบบสะใจมากชับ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  เข้ามาเยอะๆเข้ามาเยอะๆวิ่งยาวไปเพื่อนวิ่งยาวไป ตามนัดลวง เรียบร้อย เกือบผม เกือบแตก ชอบเสียงเนี่ย โอ้โห มันมาก ผมชอบเสียงนี้มากเวลายิงโดนไดโนเสาร์ตัวแม่นะผมก็ชอบ เสียงแบบชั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 บอันนี้ยิงเพื่อความแบบความมันความสะใจล้วนๆเลยนะ <laughs> มาเป็นไดโนเสาร์บ้างเดี๋ยวเราเล่นตัวระเบิดบ้างนะครับน้องรอบที่แล้ว เรา <coughs> เล่นไป2ตัวนะรอบนี้เดี๋ยวเราเล่นอีกตัวนึง ตายไป ฝั่งนู้นเราก็เตรียมอาวุธหนักมา แตกไปทีนึง อ้าวสไนไม้ แตกไปใครยิงผมวะ อุ้ย มา เป็นตัวระเบิดนะครับตัวระเบิดตัวนี้จะวิ่งเร็วนะครับแต่ว่าค่อนข้างบางนะครับแล้วก็รัศมีระเบิดรู้สึกว่าจะไม่กว้างนะต้องไปแบบใกล้ๆเลยอ่ะ แล้วทุกครั้งที่เราใช้ skill ระเบิดนะตัวเราจะเดินช้า คือมันแบบ มันต้องไปแบบใกล้ๆแบบใกล้ๆเลยอ่ะ ดูเสียงนี่จ๊อกแจ๊ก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 แจ๊กแจ๊ก ไปไหนหนู เราอยู่นี่ ปุ้ม ทำไมไม่ตายวะเพื่อน เราระเบิดไม่โดนเหรอ เอ๊ะ แล้ว ระเบิดไม่โดนอ่ะก็กัดก็ได้ ระเบิดไม่โดนก็ กัดแม่งเลยงัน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 ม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 ัน มา โดนสักทีหนึ่ง ผมมีเกิดร้อยเว้ยผมมีเกิดร้อยระเบิดปุ๊บเกิดปั๊บเว้ย ไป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  เอ้า แต่ตัวเราค่อนข้างบางนะค่อนข้างบางแบบบางเลยอ่ะ แต่ตัวเล็กตัวเล็กถ้าเรากระโดดเอากระโดดเอาเขาอาจจะยิงยากอยู่ อุ้ยชื่อเหลือ51ปึ้มเรียบร้อย เอ้ยไปไหนหนูไปดักหน้าไปดักหน้า จ้าเอ๋ จ้าเอ๋หลานตา เรียบร้อย เกิดสิ มีเกิดร้อยไปมีเกิดร้อย ใครเนียนวะ อุ้ยเลือดเหลือ11เอาหัวเรียบร้อยแตก ไอ้ใครเล่นสลอมบีซะเลยเอ้ยซอมบี้ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ ผมก็โดดได้ปะล่ะเฮ้ยโจ้ ปุ๊บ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  เล่นเหมือนเด็กปัญญาอ่อนเลยผม อุ้ยไอ้เหี้ยเลือดเหลือ99ไฟกัด ระเบิดแล้วเต็มระเบิดแล้วเต็มระเบิดแล้วเต็มระเบิด กระโดดกระโดดกระโดด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ บึ้มเรียบร้อยหนึ่งตัว ไป เล่นเป็นตัวสีฟ้าบ้างนะ เล่นเป็นตัวพ่นพิชไกลๆเฮ้ยใครผ่านวะใครผ่านวะ ไหนไหนไหนออกมา ดักอยู่ดักอยู่ ฝั่งนู้นปิ้งไปแล้ว ไม่โดนวะ โดนนะกู แต่ยิงให้โดนมันยากนะ โดน assist ไป assist ไป ลุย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 ไอ้เหี้ยเหลือสี่เพื่อน โอ้ยเหี้ย เล่นตัวระเบิดดีกว่าเพื่อน มันเร็วดีมันเร็วดีไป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 ตายง่ายแต่เร็ว โดนโดน เรียบร้อย วิ่งเร็วนะตัวเราเห็นไหมวิ่งเร็ววิ่งเร็ว ไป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 ลุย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  น่าจะเล่น2เกมนั่นแหละเพราะมันจะ20 นาทีละผมคงไม่ได้ตัดนะก็คลิปก็ยาวๆไปเลย20 นาทีไม่ตัด ถ้าเอาเป็นใส่ intro ใส่เพลงอะไรเอ้ยเพลงไม่น่าได้ใส่แล้วเพราะมันเข้าเกมเลย เล่นเป็นตัวแดงไปวิ่ง ไป ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับฟันหัวตรงเนี้ย สู้ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ไปไหนแล้วตัวเองเข้ามาแล้ว โอ้ไม่ทัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย